ความคืบหน้าล่าสุด หนุ่มกรรชัย หลุดปากกลางรายการหลังคุยกับตำรวจคดีน้องชมพู่ จากกรณีที่นายแพทย์กฤติน มีวุฒิสม แพทย์นิติเวชและคณะทำงาน Innocent International Thailand ยืนยันในรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย ว่าผลการชันสูตรพลิกศพของน้องชมพู่พบว่าการเปลี่ยนสีของผิวหนังมีเล็กน้อยที่บริเวณขา ช่วงใบหน้าและช่วงตัวยังไม่เน่ากระบวนการเกิดก๊าซของการเน่ายังไม่พบ ทำให้การเสียชีวิตอยู่ระหว่าง 24 ชั่วโมง ไม่เกิน 36 ชั่วโมง ส่วนที่นักกีฏวิทยาได้วิเคราะห์วงจรชีวิตหนอนที่เห็นจากภาพถ่ายศพน้องชมพู่แล้วระบุว่าหนอนเป็นขนาด L3 คือหนอนมีชีวิตมาแล้วอยู่ 3 วัน ซึ่งถ้านับเวลาย้อนหลังไปก็จะทำให้เชื่อได้ว่าน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตวันที่ 12 พฤษภาคม คงไม่สามารถยืนยันวันเวลาเสียชีวิตที่ชัดเจนได้ เพราะเคยมีผู้ป่วยติดเตียงบางราย ถูกแมลงวันมาวางไข่ก่อนจะเสียชีวิต นอกจากนี้สภาพศพน้องชมพู่ไม่พบว่าถูกทำร้าย หรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ ผลชันสูตรไม่พบร่องรอยแผลฟกช้ำ และรอยเล็บที่ปาก ทำให้เชื่อว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะถูกใช้มืออุดปาก อุดจมูก จนขาดอากาศหายใจ แล้วเสียชีวิต ส่วนน้องชมพู่จะเดินจากบ้านพักไปยังจุดพบศพ ซึ่งห่างจากบ้านพัก 1,700 เมตร ได้หรือไม่ คงไม่สามารถตอบได้แต่ตำรวจต้องไปตรวจสอบแผล รอยขีดข่วนที่แผ่นหลังและข้อเท้า ว่าน้องชมพู่เดินผ่านกิ่งไม้หรือไม่ ในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ได้เชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มสว และรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา มหาวิทยาลัยรังสิต มาพูดคุยถึงสาเหตุที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตทางด้านนิติเวชและอาชญาวิทยา แต่ถูกพูดถึงอีกครั้งเมื่อคุณหนุ่มกรรชัยเล่าข้อมูลข้อสงสัย ซึ่งได้คุยกับตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีนี้ เรื่องผมน้องที่ถูกตัด แต่ไม่ได้ตัดด้วยกรรไกร กับเรื่องกางเกงที่ไม่มีร่องรอยของปัสสาวะ และอุจจาระเลย ก่อนหน้านี้มี 3 ข้อที่ตำรวจนำหักล้างประเด็นน้องชมพู่เสียชีวิตเองคือ 1. เส้นผมมีร่องรอยถูกตัดจากของมีคม ตรงนี้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ได้ทำการตรวจเส้นผมที่เก็บได้ บริเวณจุดพบศพจำนวน 36 เส้นยืนยันว่าเป็นของน้องชมพู่ และจากการตรวจอย่างละเอียดพบว่าเส้นผมแบ่งเป็น2กลุ่ม คือผมร่วงและผมที่ถูกหั่นหรือถูกสับ ตำรวจจึงมองว่าหากน้องชมพู่เดินไปเสียชีวิตเอง แล้วใครเป็นคนหั่นผมน้อง 2 ไม่พบบาดแผลถลอกจากการปีนเขา ระยะทางจากบ้านน้องชมพู่ถึงจุดพบศพ บนภูเหล็กไฟประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นเขาหินสูงชัน บางก้อนสูงกว่าน้องชมพู่ที่ส่วนสูงประมาณ 90-95 เซนติเมตร จึงเชื่อว่าการพลัดหลงและปีนป่ายขึ้นไปน่าจะปรากฏบาดแผลฟกช้ำหรือรอยถลอก 3 เสื้อที่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุหายไป มองว่าหากน้องชมพู่รู้สึกร้อนและถอดออกเองเหตุใดการปูพรมค้นหาหลักฐานที่ผ่านมาจึงไม่พบ แต่กลับพบกางเกงและรองเท้าอยู่ในรัศมีไม่เกิน 40 เมตร จากจุดพบศพ ขณะที่ในวันที่ 15 กรกฎาคมที่รัฐสภา กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเชิญพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ชี้แจงการปฏิบัติงานในการสืบสวนหาคนร้าย ในคดีน้องชมพู่เสียชีวิตปริศนาในป่า จังหวัดมุกดาหาร โดยนายศิระเจนจาคะประธานกมธ.กล่าวว่าเนื่องจากคดีนี้ที่มีการเรียกประชาชนมาสอบสวนมากเกือบ 1,000 คน จึงตั้งคำถามว่ามีธงต้องการหาแพะมารับโทษเพื่อปิดคดีหรือไม่ และหลังจากนี้จะเชิญสื่อ2ช่องมาให้ข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ด้วย นายสุทัศน์เงินหมื่น กรรมาธิการกล่าวว่าการสืบสวนสอบสวนคดีนี้สามารถทำได้หลายทางโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ศาลจะใช้อ้างอิง และเป็นที่เชื่อถือในระดับหนึ่ง ดังนั้นขอให้ตำรวจมาให้การสรุปปิดคดีนี้จะต้องระมัดระวังด้วย พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบ.ตร.ยืนยันว่าการให้ข่าวเรื่องนี้ตำรวจให้ข่าวน้อยมาก โดยยืนยันการสืบสวนคดีนี้เริ่มจากตำรวจในท้องที่ และมีการประสานให้ทีมสืบสวนส่วนกลางเข้าข่าย เพราะมีความยากลำบากในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนที่ต้องตรวจ DNA เพราะมีการพบวัตถุพยานหลายอย่างจากร่างกายของน้องชมพู่ การตรวจ DNA จึงจำเป็นเพื่อหาว่าใครมีความเกี่ยวพันบ้าง และประชาชนกว่า 900 คนที่เป็นข่าวถูกเรียกสอบ เป็นแค่การพูดคุยกันไม่ได้เป็นการบังคับหรือละเมิดทุกคนที่พูดคุยด้วยความสมัครใจ และคดีนี้พยานจริงๆในสำนวนเพียง 63 ราย และที่ผ่านมาไม่เคยมีประชาชน ร้องเรียนว่าถูกตำรวจคุกคามและการเก็บดีเอ็นเอทำตามกฎหมายมาตรา 131 ปวิอาญา มีการเก็บดีเอ็นเอเพียง 100 กว่ารายเท่านั้น คดีอื่นบางคดีมีการเก็บดีเอ็นเอมากกว่านี้ รองผบ.ตร.กล่าวว่าคดีนี้เป็นคดีแรกในชีวิตที่มีประเด็นที่ให้นำเสนอข่าวอยู่ทุกวัน ยืนยันว่าไม่มีใครกดดันเจ้าหน้าที่ได้ แต่การนำเสนอข่าวทำให้การทำงานยากขึ้นบ้าง ยืนยันว่าข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ ตำรวจรับฟังทุกด้าน มีการฟังพยานจากทุกคนแต่ต้องแยกข้อเท็จจริงกับข้อสันนิษฐานให้ออก เพราะหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ไม่ตอบทั้งหมด การสืบสวนต้องดูทุกอย่างประกอบกันส่วนประเด็นตั้งธงหาแพะรับโทษนั้นยืนยันว่าการทำคดีไม่ได้จำเป็นที่จะต้องจับคนร้ายได้ทุกคดี แม้จะตรวจดีเอ็นเอ 700 ถึง 800 บางคดีก็ยังจับไม่ได้ หลายเรื่องทำเป็นปีๆก็ยังไม่จบ ด้านนายศิระกล่าวว่าสิ่งที่พูดมาเห็นได้ชัด ว่าตำรวจถูกกดดันและเตรียมลงพื้นที่ไปถามประชาชนว่าให้ตรวจดีเอ็นเอโดยสมัครใจหรือไม่ พร้อมเตือนตำรวจว่าการพยายามหว่านแหสอบสวนเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ปกติในการทำคดีจึงขอให้ระวังการทำหน้าที่ รองผบ.ตร.ย้ำว่าคดีนี้ไม่มีทางกดดันได้ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน กดดันให้ตายยังไงก็ทำไม่ได้ ตำรวจไม่เคยทำนอกกติกา ตำรวจพยายามหลบผู้สื่อข่าวในการตรวจดีเอ็นเอ แต่ก็ยังมีสื่อนำไปเสนอข่าว จึงเป็นประเด็น และผู้ที่ถูกตรวจ ตำรวจไม่เคยถือเป็นผู้ต้องสงสัย แต่เวลาตำรวจพูดคุยกับใครสื่อก็ตามไปถ่ายนำเสนอข่าว ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ทั้งนี้กรรมาธิการสอบถามถึงการชันสูตร 2 ครั้งที่แตกต่างกันเหตุใดมีการตรวจซ้ำ โดยรองผบ.ตร.ชี้แจงว่า ที่ต้องผ่า2 ครั้งเพราะครั้งแรกญาติยังติดใจสงสัยว่ามีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญอื่นหรือไม่ ครอบครัวจึงต้องร้องขอให้ผ่าเป็นครั้งที่2 ส่วนหากผลขัดแย้งกันก็ต้องหาคำอธิบายยืนยันว่าคดีนี้มีแต่ข่าวที่นำเสนอไปเอง ว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศแต่ตำรวจยังไม่เคยสรุปแบบนี้เพราะการผ่าครั้งที่2อาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงได้ เช่นการขนย้าย ซึ่งแพทย์ที่ชันสูตรมีคำอธิบายอยู่แล้วย้ำว่าทุกวันนี้เพราะมีการสรุปคดีกันเอาเอง ส่วนที่การเก็บดีเอ็นเอสื่อมวลชนเพราะวันนั้นสื่อตามขึ้นไปทำข่าวด้วย เก็บเพื่อตัดพยานที่ไม่เกี่ยวข้องออก เพราะอาจจะมีวัตถุพยานตกหล่น ไม่ใช่การเก็บเรื่อยเปื่อยที่ทำมีเหตุผลสนับสนุน ส่วนที่ประชาชนร้องเรียนว่าถูกคุกคามตำรวจก็พร้อมปรับการทำงาน และสามารถร้องเรียนมาที่ตำรวจได้ ส่วนประเด็นละเมิดทางเพศเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวน ส่วนศพน้องไปอยู่ ตรงนั้นได้อย่างไร มีแค่2อย่างคือ ไปเอง หรือมีใครพาไป ดังนั้นต้องมาดูเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ ว่าน้องสามารถไปเองได้หรือไม่ แต่ตำรวจยังไม่เคยสรุปว่าศพไปอยู่ตรงนั้นวันไหนเมื่อไหร่ เพราะอาจจะไปพักที่อื่นมาก่อนก็ได้ เส้นผมขาดได้อย่างไร ยืนยันว่าตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นเหล่านี้เพราะทุกอย่างต้องมีคำตอบ แม้ว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่ก็ตาม แต่ต้องมีเหตุผลอธิบายได้ ย้ำว่าทุกฝ่ายอย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรประชาชนต้องใช้วิจารณญาณ ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์วิรัต พานิชพงศ์ กรรมการแพทยสภากล่าวว่า เรื่องนี้ต้องมีกรรมการขึ้นมาเปรียบเทียบการผ่าศพ2ครั้ง เหมือนกับคดีในห้างทอง ธรรมวัฒนะ เพื่อผ่าครั้งที่3ว่าแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งให้แพทยสภารับผิดชอบเรื่องนี้ได้ เพราะคดีนี้พฤติการตายยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไร แต่กลับมีการข้ามขั้นไปตรวจดีเอ็นเอหาสาเหตุการตายแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะศพเน่าไปแล้ว ดังนั้นต้องหาสาเหตุการตายให้ได้ก่อนว่ามีข้อสันนิษฐานอย่างไร ตัวแทนราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทย กล่าวว่าการจะผ่าศพ2ครั้ง พนักงานสอบสวนต้องถามแพทยสภาก่อน เพื่อตั้งกรรมการเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วน ไม่ควรจะส่งศพไปผ่าเองที่ไหนก็ได้ ซึ่งการผ่าศพรอบที่2หลักฐานจะได้น้อยกว่าอยู่แล้ว นายแพทย์ภานุวัฒน์ ชุติวงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และอาจารย์ประจำภาควิชานิติเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่สื่อ เพราะสื่อเข้าไปถามข้อมูลจากพยานถึงเรื่องในครอบครัว ดังนั้นคดีนี้มีความกดดันอย่างแน่นอน ส่วนการผ่าศพ2ครั้งยืนยันว่าในทางนิติเวชไม่มีทางจะได้ข้อมูลมากกว่าครั้งแรก แต่ครั้งที่2อาจถูกชี้นำได้ในทางการแพทย์ ไม่มีใครอยากจะผ่าซ้ำ และการผ่าครั้งที่2ผ่าได้ยากมากๆ แต่ในทางสังคมมักเชื่อไปเองว่าครั้งที่2มักได้ผลมากกว่าครั้งแรก ส่วนตัวคิดว่าคดีนี้กำลังมาผิดทาง เพราะเมื่อได้ผลจากครั้งแรก ไม่พอใจต้องส่งไปผ่าครั้งที่2เสมอ ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจ ในการทำหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน และเมื่อผลออกมาต่างกัน คำตอบก็จะไปออกในผลที่น่าพอใจมากที่สุด ทางนี้ไม่รู้ว่าผลครั้งไหนถูกต้อง และคดีนี้จากการชันสูตร สาเหตุการตายว่ามาจากการขาดอาหาร ก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าจะถามว่าใครพาขึ้นไป ทางการแพทย์ไม่สามารถตอบได้ และขอให้ตำรวจแยกสิ่งตรวจพบและความเห็นโดยเฉพาะสื่อที่พอหาคำตอบไม่ได้ก็ไปหาความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เกี่ยวข้องในคดีจนเกิดความสับสน การชี้แจงครั้งนี้มีการเชิญแพทย์ผ่าชันสูตรทั้งครั้งแรกและครั้งที่2มาให้ข้อมูลด้วยซึ่งจากการซักถามปรากฏว่าทางตำรวจไม่มีการนำแพทย์ไปสอบปากคำซึ่งรองผบ.ตร.กล่าวว่าเรื่องนี้ตำรวจ ยึดข้อมูลจากรายงานการชันสูตรเท่านั้นเพราะตำรวจ เน้นที่ข้อเท็จจริงจากรายงานทั้งสองฉบับ ยืนยันว่าตำรวจไม่มีปัญหากับความเห็นของแพทย์ที่ต่างกันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของรายงานแต่ละฉบับ หากผลชันสูตรครั้งที่2ไม่มีข้อเท็จจริงเพียงพอตำรวจก็ยึดผลชันสูตรครั้งแรกเป็นหลักอยู่แล้วทั้งนี้ที่กรรมาธิการมีการซักถามแพทย์ที่ผ่าชันสูตรครั้งที่2อย่างมากถึงการชันสูตรครั้งที่2ว่า แตกต่างจากครั้งแรกอย่างไรรวมถึงข้อสันนิษฐานเรื่องสาเหตุการตายและมีการเคลื่อนย้ายศพหรือไม่เพราะกรรมาธิการมองว่า ปัญหาในคดีนี้เกิดจากผลการชันสูตรครั้งที่2ที่ปรากฏตามสื่อเพราะกระทบต่อความเชื่อมั่นในการทำงานของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ พันตำรวจตรีนายแพทย์ณัฐพงศ์กิตติโสภณพันธ์ แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่าการชันสูตรครั้งที่2ที่พบบาดแผลฉีกขาดบริเวณอวัยวะเพศจริงแต่อาจเกิดจากการผ่าครั้งแรกหรืออาจเกิดจากการเคลื่อนย้ายศพจึงยืนยันว่าไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศและไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ว่ามาจากอะไร เพราะพฤติกรรมการตายไม่สามารถตอบได้แน่ชัดว่ามีใครทำให้ตายหรือไม่ด้านนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีผู้ผ่าชันสูตรศพน้องชมพู่คนแรกยืนยันว่าไม่มีบาดแผลที่ส่งผลถึงแก่ความตายไม่มี มีเพียงบาดแผลที่เป็นรอยขีดข่วนเท่านั้น พระป่านิมิตแปลกคนฆ่าชมพู่สอบผูกคอหนีผิดกระบะโผล่วันถูกอุ้มจ่อถูกสอบ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมทีมข่าวได้พูดคุยกับพระอาจารย์เพิ่มพูนยติโกเจ้าอาวาสวัดมงคลเทพนิมิตรบ้านธาตุตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมช่วงเช้าวันนี้พระอาจารย์เพิ่มพูนก็ได้เดินทางด้วยรถเก๋งมาจากจังหวัดนครพนม มาที่บ้านน้องชมพู่และมาบริเวณถนนหน้าภูเหล็กไฟ แต่ไม่ได้ลงจากรถแต่อย่างใด โดยพระอาจารย์เพิ่มพูนเล่าว่าที่เดินทางมาที่บ้านกกอกวันนี้ไม่ได้นิมิตเห็นน้องชมพู่แต่อย่างใดแค่ต้องการจะมาดูให้เห็นกับตา อาตมานิมิตเห็นคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่และเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุแต่สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นอุบัติเหตุเพราะพลั้งมือทำร้ายน้องชมพู่และจึงเอาศพน้องชมพู่ขึ้นไปอำพรางบนภูเหล็กไฟ ที่อาตมานิมิตเห็นก่อนหน้านี้คนร้ายก็อยู่ในอาการกระวนกระวาย ร้อนรน พูดจาเพ้อเจ้อ กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จะเป็นประสาท จนแทบจะผูกคอตาย ซึ่งอีกไม่นานถึง1 เดือนคนร้ายจะยอมรับสารภาพออกมาว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ เพราะกรรมกำลังจะตามทันเขาแล้ว คาดว่าวันที่คนร้ายเผยตัวจะเป็นวันพระในเร็วๆนี้ สำหรับการกระทำของคนร้ายตนก็อยากจะ บิณฑบาตว่าถ้าหากว่าเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้น้องชมพู่ตาย ก็อยากให้เขายอมรับสารภาพ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา เมื่อมองไปที่ภูเหล็กไฟก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศตรงนั้นค่อนข้างจะเปลี่ยว สัมผัสได้ว่าเจ้าที่ตรงนั้นแรง ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายฟิล์มนามสมมุติ คนขับรถกระบะขายเกลือสีเทา ซึ่งขับรถผ่านในวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเรียกสอบถามข้อมูลแล้ว เนื่องจากมีการตรวจสอบวงจรปิดตามจุดใกล้เคียงพบว่ารถคันนี้ ซึ่งเป็นกระบะสีดำน่าจะผ่านหมู่บ้านกกอกในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป โดยนายฟิล์มนามสมมุติระบุว่าวันที่ 11 พฤษภาคม ตนขับรถผ่านหมู่บ้านกกอกจริง ซึ่งขับมาจากอำเภอ เลิงนกทา จังหวัดยโสธร จากนั้นก็มาอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ขับมาตามทางหลัก เพื่อไปปลายทางที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ตนขับรถมาเพียงลำพัง วันนั้นก็มีแต่กระสอบที่อยู่หลังรถ ตนขับรถผ่านช่วงบ่ายของวันที่ 11 พฤษภาคม ยืนยันว่าไม่ได้มีการแวะขายของที่หมู่บ้านนี้ แค่ขับผ่านเท่านั้น ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านน้องชมพู่ ตำรวจก็เพิ่งติดต่อ ตนมาเมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยสอบถามตนว่าได้ขับรถผ่านหรือไม่ ในวันที่ 11 พฤษภาคม โดยตำรวจระบุว่าจะเรียกสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง และติดต่อมาจากคดีน้องชมพู่เป็นครั้งแรกที่ตำรวจติดต่อมา ส่วนตัวไม่ทราบว่าตอนที่ตนผ่านหมู่บ้านจะมีคดีเด็กหายตัว ตอนกลับบ้านไปแล้วเห็นข่าวถึงทราบเรื่อง ตนยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีชมพู่ ซึ่งกล้องหน้ารถของตนก็มี แต่ตนตรวจสอบแล้ว ไฟล์เก่าถูกลบอัตโนมัติ